ไม่ใช่ TikTok ค่ะไม่ใช่ TikTok อย่างเดียวค่ะแม่งมีคนตั้งแก๊งโจมตีดร.มาริกาแม่งปิดดร.มาริกาจะใช้ช่องนี้กลายเป็นช่องนะคะ center ข่าวของดร.มาริกานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะจัดทีมข่าวที่จะทำตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นช่องข่าวเหมือนกับช่องข่าวเนชั่นเหมือนกับช่องข่าวมติชนและกูจะสู้กับมึงสักตั้งหนึ่งในออนไลน์และดร.มาริกาจะตั้งช่องนี้นะคะให้นะคะพอๆกันกับที่นะคะแนวหน้าออนไลน์เขาทำน่ะกูจะทำไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่ากันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีสถานีข่าวโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับนะคะใครทั้งสิ้นและเราจะนะคะช่วยชาติช่วยบ้านช่วยเมืองและจะเป็น News Center ที่ดีทุกคนสามารถที่จะสร้างช่องนี้ไปกับดร.มาริกาและตอนนี้เราจะใช้ชื่อช่องนี้ว่าดร.มาริกาวาไรตี้ทอล์กโชว์อยู่นะคะปั้นช่องใหม่ขึ้นมาชื่อช่องนี้อ่ะมึงกับกูต้องเจอกันอีตุ้งติ้งเซนิ่งสีถ้ามึงไม่ออกเนี่ยมึงเจอกูแน่มึงมามึงไม่ออกใช่ไหมได้มึงไม่ออกเดี๋ยวกูมึงหน้าด้านเดี๋ยวกูหน้าด้านกว่ามึงจะหน้าด้านก็ได้อีตุ้งติ้งเซดิ้งสีเดี๋ยวกูหน้าด้านกว่ามึงแน่มึงจัดไปมึงมามึงมามึงหน้าด้านใช่ไหมอ่ะมึงจะหน้าด้านก็ได้แต่กูหน้าด้านกว่ามึงแน่มามามาจัดมาจัดมาจัดมาอีตุ้งติ้งมึงมามึงดูซิว่าพรรษามึงกับพรรษากูเนี่ยใครเนี่ยมันจะพรรษาใหญ่กว่ากันมึงมาซิมึงมาซิอีตุ้งติ้งมึงมาเลยมึงจัดมามึงจัดมาแล้วมึงจะรู้จักกูมึงจะมามึงจะมา มึงจะรู้จัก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 แล้วรักเองอ่ะจัดมาจัดมา อ่ะต่อไปค่ะมีใครอยากจะถามอะไรไหม วันที่28นะคะ วันที่28เขาจะมีการชุมนุมกันค่ะซึ่งก็จะมีพี่ปองอัญชลีแล้วก็ยกเว้นลุงกำนันสุเทพทึกสุบรรณคนเดียวที่เหลือเนี่ยเขารวมตัวกันหมดเลยยกเว้นลุงสุเทพค่ะ ยกเว้นลุงสุเทพซึ่งแกไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยแล้วนะคะเพราะว่าแกก็ปลีกวิเวกอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานียกเว้นน้องขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งเขาก็อยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็ร่วมสังฆกรรมกันอยู่กับรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยกเว้นพีรพันธ์นะคะซึ่งเขาก็อยู่ร่วมรัฐบาลกับตุ้งติ้งสดิ้งสีค่ะใช่ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะยกเว้นค่ะยกเว้นค่ะส่วนที่เหลือค่ะเขารวมตัวกันเป็นรวมพลังแผ่นดินค่ะเขารวมตัวเป็นรวมพลังแผ่นดินซึ่งเขาจะนัดกันหลังเที่ยงของวันที่28 มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะเขาจะรวมพลังกันให้มากกว่าที่ประเทศเขมรรวมพลังนั่นก็คือรวมพลังเต็มอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของความชนะของทหารที่ไปรบราฆ่าศึกมานะคะเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะทุกคนสามารถไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์นะคะชัยสมรภูมิหลังเที่ยงของวันที่28 มิถุนายนค่ะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะทุกคนส่วนดร.มาริกาดร.มาริกาก็จะไปแอบกินกาแฟอยู่แถวนั้นนะคะเพราะว่าดร.มาริกาไม่ได้เป็นแกนนงแกนนำอะไรทั้งสิ้นค่ะดิฉันเป็นประชาชนดิฉันเป็นประชาชนนะคะดิฉันก็เห็นด้วยกับการแสดงประสังพลังนะคะตามกฎหมายกำหนดแล้วก็แสดงพลังตามระบอบประชาธิปไตยแสดงพลังอะไรแสดงพลังเป็นข้างกับประชาชนไทยเป็นแสดงพลังอยู่เคียงข้างกับนะคะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของไทยเพื่อแสดงพลังให้ติ้งติ้งสดิ้งสีรู้ว่าการที่มึงไม่รู้สี่รู้แปดแล้วเสือกไปเป็นพวกเดียวกันกับผู้รุกรานนั้น นะคะ เรื่องนี้เนี่ยตุ้งติ้งสดิ้งสีจะต้องมีสำนึกและก็สำเนียก ถ้าไม่มีสำนึกและไม่มีสำนึก เขาจะรวมพลังกันไล่เธอนะคะ เขาจะไล่เธอกันวันที่ 28 นี้ค่ะ ตุ้งติ้งสดิ้งสี ให้รู้ไว้ด้วยนะคะ